ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆได้ที่เรื่องลึกลับ Channel ความเชื่อเรื่องลึกลับ ตำนาน และเรื่องราวสยองขวัญ คงเป็นเรื่องที่ฝังอยู่ในหัวของคนส่วนใหญ่อย่างไม่จำกัดชนชั้นและเชื้อชาติ โดยไม่ว่าเราจะเดินทางไปสำรวจที่ชาติไหนๆ ก็ต่างมีตำนาน เรื่องผี ปีศาจที่ถูกเล่าสืบต่อกันมาแบบรุ่นสู่รุ่น ที่พูดถึงทีไรเป็นอันต้องหลอนกันทุกที และเรื่องลึกลับ EP ที่ 39 นี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับ Creepypasta ที่เป็นเรื่องสั้นสยองขวัญของชาวอเมริกัน ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับเส้นพาสต้า เป็นเรื่องราวที่มีการเผยแพร่อย่างกว้างขวางในโลกของอินเทอร์เน็ต และเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า creepypasta.com เป็นเว็บที่รวมเอาเรื่องสยองขวัญในตำนานจากชาวเน็ตทั่วทุกมุมโลกเอาไว้ วันนี้เรื่องลึกลับได้เลือกเอา 7 ตำนาน creepypasta มาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง เรื่องที่ 1 Slenderman Slenderman มีลักษณะภายนอกเหมือนกับมนุษย์ทั่วไป แต่รูปร่างผอมเพรียวกว่ามาก และมีความสูงชะลูดกว่าคนปกติทั่วไป มีแขนและขาเรียวยาวผิดปกติไปจากมนุษย์ธรรมดา บางทีมันอาจปรากฏตัวอยู่ในรูปที่มีแขนขายัวเยียเหมือนกับหนวดปลาหมึกน่าสยดสยอง ที่สำคัญมันไม่มีผมและไม่มีใบหน้า ส่วนที่ควรจะเป็นหน้าตาจมูกนั้นเปล่าเปลือย มีเพียงผิวหนังเรียบบางห่อหุ้มเอาไว้ ว่ากันว่ากิจวัตรประจำวันของไซเลนเดอร์แมนคือการลักพาตัวเด็กๆและฆาตกรรมเด็กเหล่านั้นในป่าลึก ไซเลนเดอร์แมนปรากฏตัวอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปีค.ศ. 2009 ในกระทู้การแข่งขันตัดต่อภาพจากโปรแกรม Photoshop ของเว็บบอร์ดชื่อดังที่ชื่อว่า Something Awful โดยหัวข้อการแข่งขันก็คือให้ตัดต่อภาพธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันให้กลายเป็นภาพสยองขวัญเหนือธรรมชาติ หลังจากนั้น Slenderman ก็โด่งดังเป็นพลุแตก มีการแต่งนิยาย วาดภาพแฟนอาร์ต และถึงขนาดมีการทำวิดีโอเกมเกี่ยวกับมันขึ้นมาด้วย นอกจากนี้ยังเกิดคดีสะเทือนขวัญที่แสนจะโด่งดังของเด็กหญิงรายหนึ่งที่ลวงเพื่อนอายุไล่เลี่ยกันเข้าไปในป่า แล้วก็ลงมือแทงจนทะลุ รวมแผลทั้งหมด 19 แผล ทำเพื่อเป็นการบูชาสเลนเดอร์แมนที่เธอเชื่อว่ามีอยู่จริงในป่านั่นเอง และหากใครต้องการฟังเรื่องราวของสเลนเดอร์แมนต่อ ก็สามารถกดดูได้ที่คลิปด้านล่างของวิดีโอนี้ หรือตรงคอมเมนต์ได้เลย เรื่องที่ 2 The Lag The Lag เป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์ ผอมโซ มีผิวหนังหุ้มกระดูก มีดวงตาปูดโปน มันเดินด้วยขาและมือทั้งสี่ กินมนุษย์เป็นอาหาร โดยมันมักจะจ้องเหยื่อในขณะที่เหยื่อกำลังหลับ และรอให้เหยื่อของมันสะดุ้งตื่นก่อน จึงจะลงมือฆ่า จากปากคำของผู้ที่เคยพบเห็นมันในแถบชานเมืองนิวยอร์กเล่าเอาไว้ว่า มันมีลักษณะหัวที่คล้ายกับศีรษะของมนุษย์ แต่ทว่าตรงบริเวณปากมีความกว้างผิดปกติ เพราะเนื้อตั้งแต่คางขึ้นไปจนถึงจมูกนั้นเปิดออกจนเห็นฟันด้านใน ดูแล้วน่าสยดสยองยิ่งนัก แต่ทว่าอันที่จริงแล้ว วีรกรรมต่างๆของเดอะแลกเป็นเพียงเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นในเว็บไซต์ creepypasta และต่อยอดมาเป็นตัวละครในหนัง หลังจากเมื่อปลายปี 2005 เจ้าเดอะแลกก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับประจำโลกอินเทอร์เน็ตไปโดยปริยาย เรื่องที่ 3 นักฆ่านามว่าเจฟ หรือ jeff the Killer เจฟคือชื่อของนักฆ่าปริศนาที่ก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่องสุดสะเทือนขวัญในมลรัฐหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกา เขามีลักษณะเด่นก็คือ เป็นชายผมดำ ผิวขาวซีด มีดวงตากลมโต ปากกว้าง จนจะฉีกไปถึงรูหู ใบหน้ามีร่องรอยการถูกเผาไหม้จากสารเคมี เล่าลือกันว่าเจฟมักจะซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเหยื่อ แล้วรอฆ่าเหยื่อเมื่อเหยื่อหลับอย่างเยือกเย็น และหากเหยื่อคนใดยังหลับไม่สนิท เขาก็จะปรากฏตัวให้เห็น พร้อมกับคำพูดที่ว่า นอนได้แล้วคนดี เจฟปรากฏตัวครั้งแรกในปี 2008 บนเว็บไซต์รวมเรื่องแต่งสยองขวัญอย่าง creepypasta แต่ปัจจุบันเขาได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มีการถ่ายทำคลิปวิดีโอหนังสั้นเกี่ยวกับฆาตกรคนนี้ และนอกจากนี้ยังมีการนำเรื่องเล่าของเจฟไปเล่าต่อยอดให้มีแฟนสาวนักฆ่าชื่อเจนอีกด้วย เรื่องที่ 4 Smile Dog Smile Dog เป็นภาพสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้กำลังฉีกยิ้มกว้างราวกับมนุษย์ และจ้องเขม็งด้วยดวงตาแข็งก้าว ดูเผินๆเหมือนจะเป็นภาพถ่ายธรรมดา แต่ว่ากันว่าหากใครมองภาพนี้นานๆ แล้วอาจจะคิดอยากฆ่าตัวตายได้เลย ภาพหมายิ้มนี้มีหลายเวอร์ชั่นด้วยกัน โดยเรื่องเล่ามีอยู่ว่า มีนักเขียนคนหนึ่ง เป็นนักเขียนนิยายมือสมัครเล่น ได้เดินทางไปหาผู้หญิงคนหนึ่ง เพื่อการเก็บข้อมูล นำมาดัดแปลงเขียนเป็นหนังสือนิยายเล่มใหม่ แต่หญิงสาวรายนั้นกลับล็อกตัวเองอยู่ในห้องนอน แล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น พร้อมกับเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฝันร้ายที่เธอได้เห็นทุกคืน จากนั้นเขาก็พบแผ่นดิสแผ่นหนึ่ง ซึ่งภายในมีภาพที่ชื่อว่าสมายปรากฏอยู่หนึ่งไฟล์ และเมื่อเปิดภาพดูก็พบกับภาพหมายิ้มตัวนี้ ไม่เป็นที่ชัดเจนว่าภาพหมายิ้มนี้ปรากฏขึ้นครั้งแรกเมื่อใดในโลกออนไลน์ แต่เชื่อกันว่าภาพแรกสุดของมันน่าจะเป็นภาพที่ดูคล้ายคลึงกับภาพถ่ายโพลารอยด์ซึ่งมีรอยนิ้วมือเปื้อนเลือดติดอยู่ที่มุมหนึ่งของภาพด้วย เรื่องที่ 5 The Gifter The Gifter เป็นวิดีโอปริศนาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดบนอินเทอร์เน็ตในช่วงปีค.ศ. 2009 และมันได้รับการขนานนามว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ชวนขยะแขยงมากที่สุดในโลก เพราะมีหลายฉากในวิดีโอปรากฏภาพหนอนยัวเยีย คนถูกทรมาน และคนถูกฆ่า รวมไปถึงตุ๊กตาหน้าตาน่ากลัวที่ปรากฏออกมาในวิดีโอเป็นระยะระยะ พร้อมกับเสียงรบกวนสุดพิลึกพิลั่น ในช่วงสุดท้ายของวิดีโอจะมีภาพเด็กทารกและพิธีกรรมนรกที่ดูแล้วน่ากลัว ว่ากันว่าผู้ชมภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้จะเกิดอาการคลื่นไส้ ฝันร้าย หรืออาจจะเป็นหนักถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าเลยก็ว่าได้ และบางคนอาจจะฆ่าตัวตาย แต่ก็ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าภาพที่ปรากฏในคลิปวิดีโอนี้คือเรื่องจริงหรือไม่ โดยบ้างก็ว่าน่าจะเป็นฉากต่างๆที่ปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง The Little Otik แล้วก็นำมาตัดต่อใหม่ ในขณะที่บางรายมีความเชื่อว่าสิ่งต่างๆในวิดีโอนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมด เรื่องที่ 6 มอเรนา โมเดอร์กาจี เป็นอีกคลิปวิดีโอหนึ่งที่ชวนฉงนและดูแล้วรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก มันปรากฏตัวครั้งแรกในเว็บไซต์ YouTube เมื่อปีค.ศ. 2008 เป็นคลิปวิดีโอสั้นที่มีความยาวประมาณ 20 วินาที ซึ่งถูกตัดต่อมาจากคลิปฉบับเต็มที่มีความยาวราวๆ 2 นาที และมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างที่ว่ากันว่าใครที่ทนดูคลิปนี้จนจบ จะเกิดอาการวิกลจริตถึงขั้นทำร้ายตัวเอง อย่างเช่น อยากควักลูกตาของตัวเอง หรืออยากผูกคอตายก็ตาม ตลอดเวลา 2 นาทีในคลิปวิดีโอนี้ ปรากฏภาพฉากสีดำแดง และมีชายคนหนึ่งจ้องมองมาตลอดเวลา ราวกับเป็นภาพนิ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหวหรือกระพริบตาใดๆ แต่ผู้ชมจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังค่อยๆแสยะยิ้มที่มุมปากด้านขวามือมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเสียงดนตรีประกอบคลิปวิดีโอนั้นก็ประหลาดเหลือทน ฟังแล้วชวนขนลุกยิ่งนัก แต่ภายหลังกลับพบว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาเล่นๆ แต่ทำให้เกิดผลกระทบทางจิตวิทยามากพอตัวเลยทีเดียว เรื่องที่ 7 The Smiling Man The Smiling Man หรือว่าผู้ชายฉีกยิ้ม ปรากฏตัวในโลกอินเทอร์เน็ตครั้งแรกเมื่อปีค.ศ. 2012 ผ่านเรื่องเล่าของสมาชิกจากเว็บไซต์คนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า บูไทออล ได้อ้างตัวเองว่าพบเหตุการณ์สุดประหลาดในขณะที่กำลังเดินเล่นในเวลากลางดึกคืนหนึ่ง เขาเล่าว่าในขณะที่เขากำลังเดินเล่นอยู่นั้นเอง ก็ได้บังเอิญพบกับชายคนหนึ่งที่กำลังเต้นรำอยู่บนทางเท้าโดยท่าทีแปลกประหลาด และค่อยๆขยับมุ่งหน้ามาทางเขาไกลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเขาได้เห็นใบหน้าของชายคนนี้อย่างชัดเจน และชายประหลาดผู้นี้ก็มีร่างสูง สวมสูทสีดำเรียบร้อย แต่ทว่าดวงตานั้นดูกว้างผิดปกติ ยิ่งจ้องก็ยิ่งดูดุร้าย หัวของเขาเอียงไปทางด้านหลัง ดวงตาจ้องมองฟ้ายามค่ำคืน แต่สิ่งที่ประหลาดที่สุดก็คือ ปากของชายผู้นี้ เขาฉีกยิ้มกว้างมาก แต่รอยยิ้มดันแฝงไปด้วยความเจ็บปวดราวกับคนไม่มีสติ ชายหนุ่มรู้สึกใจคอไม่ดี จึงเดินผ่านชายที่ยิ้มกว้างไป โดยทำท่าทีว่าไม่ได้สนใจเขามากนัก แต่เมื่อหันหลังกลับไปมอง กลับไม่ปรากฏร่างของชายผู้นี้อีกแล้ว เขาตัดสินใจก้าวเท้าเร็วๆอีกครั้ง ก่อนจะมองไปด้านหลังด้วยความรู้สึกกังวลปนกลัว คราวนี้ชายปริศนาคนนั้นกลับนั่งยองๆ และก็วิ่งเขย่งเข้ามาใกล้ตัวเขาด้วยความเร็วสูง พร้อมกับเสียงกรีดร้องสุดแปลกประหลาด โชคยังดีที่ชายหนุ่มวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต จนเอาชีวิตรอดมาได้ถึงถนนที่มีไฟสว่างและมีรถวิ่งขวักไขว่ แต่เมื่อหันกลับไปมองก็พบว่าชายที่ฉีกยิ้มได้หายตัวไปเสียแล้ว เขาเก็บเรื่องราวนี้ไม่บอกใครจนถึง 6 เดือนเต็มๆ และในที่สุดก็ตัดสินใจนำมาเขียนเป็นบล็อกเล่าเรื่องราวเอาไว้ในเว็บไซต์ Reddit เพื่อให้ผู้คนได้ฟัง เรื่องเล่านี้ได้รับความนิยมอย่างมหาศาลจากชาวเน็ตในโลกตะวันตก จนถึงขนาดถูกนำไปสร้างเป็นหนังสั้นโดยกลุ่มนักสร้างหนังมือสมัครเล่น และหนังเรื่องนี้ชื่อว่า 2 AM The Smiling Man ต้อนรับวันฮาโลวีนในปี 2013 จบไปแล้วกับ 7 เรื่องเล่าลึกลับจากตำนาน Creepypasta ฝากกดไลค์กด Subscribe ได้ที่เรื่องลึกลับ Channel สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน